ครับสวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ อ่าเป็นโน้ตบุ๊ค MSI นะครับ อาการก็คือตัวแบตเตอรี่บวมนะครับ ลูกค้านำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้นะครับ อ่า คือแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนแล้วก็ test เครื่องให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะบวมบวมเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนมา ดันเคสเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ test เครื่องให้นะครับผม ครับหลังจากที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับนี่จะเป็นแบตตัวเก่านะครับ อ่าเปลี่ยนเสร็จก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมลองเสียบชาร์จดูนะครับ ปั๊บลงไป โอเคนะครับชาร์จปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผมร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กต้าหาดใหญ่นะครับ หรือลูกค้าจะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์แอดนะครับ แอท ซี เอส คอม นะครับผมขอบคุณครับ